สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีน ราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายให้กับชาวมีนนะคะ ซึ่งลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้เลยว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้ทำนายให้กับชาวมีนเป็นจำนวนมากๆ เพราะฉะนั้นวิธีการดูดวงรวมให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็คือการที่ดูเพื่อที่จะเอาคำแนะนำของส้มนำคำแนะนำที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณโดยการใช้วิจารณญาณของคุณเองนะคะนำไปปรับใช้กับความรักเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของความรักของคุณ และก็ถ้าเกิดต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูดวงกับส้มหรืออยากจะเรียนดูดวงนะคะไพ่ยิปซีกับส้มสามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ Line Facebook IG หรือ Twitter ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำนายเนี่ยไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยว่าคุณเป็นฝั่งไหนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe นะคะ ช่องส้มจนตอนนี้ 200,000 ซับแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อาจจะยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็ฝากกดด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ เพราะว่าบางทีคลิปมันออกมาเยอะมากเนาะ และอาจจะพลาดในบางคลิปไปก็ได้นะคะ ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ <laughs> ในการดูคลิปโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนเลยนะคะ คนมีคู่นะคะ ก็คือทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ ทั้งแบบคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ได้ทั้งนั้นเลย ทั้งแต่งงานแล้วและไม่แต่งงานนะคะ ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ หรือมีคนที่คิดถึงอยู่มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ใบแรกก็มาเลยจ้า Strength หัวกลับนะคะ คือในช่วงตั้งแต่เอาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ ต้นเดือนเนี่ยคือโดยเฉพาะทางฝ่ายหญิงต้องบอกว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยเหมือนหน้าตา นะคะ อารมณ์นะคะ คือแบบว่าหน้าตาดีนะคะ แต่ว่าบางทีอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ มีอารมณ์เหวี่ยงๆนิดหน่อย อาจจะด้วยฮอร์โมนหรือว่าอะไรไม่รู้ ทำให้มีความเอาแต่ใจมากนะคะ ประมาณนี้เลย นี่อาจจะเป็นชาวสิงห์ด้วยก็ได้นะคะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะ โอ้ย ขึ้นไพ่แบบเมเจอร์เยอะมาก ขึ้นไพ่หลักเยอะมากเลยนะคะ Justice นะคะ ชาวตุลด้วย ชาวตุลด้วย บางที คืออารมณ์อะด้วยอารมณ์อะทำอะไรให้ไม่ถูกใจอะมีการบอกเลิกเลยนะ เอาจริงๆ คือปากเนี่ยบอกเลิกไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาเครียดทีหลัง The Star นี่มีชาวกุมด้วยอะชาวกุมเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีอีกคนนึงอะไม่ให้ความสำคัญจนทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สวยเหรอ เราไม่ดีเหรอ หรือว่าอาจจะไปไม่รู้แหละ ไปมองใครเขามาแล้วรู้สึกว่าคนรักไม่ได้รักเราไม่ได้ให้คุณค่าเราเท่าที่ควร เราอยากให้คนข้างๆเรามองว่าเราสวยที่สุด แล้วเขาอาจจะไม่ได้ เขาอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มได้ขนาดนั้น ทั้งๆที่เขาอาจจะทำแล้วนะ แต่มันอาจจะทำให้เราไม่ได้รู้สึกเติมเต็มขนาดนั้นอะคือเราต้องการอีกอะนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะในเรื่องของความคาดหวังอะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะทำให้ความคาดหวังในเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้นะคะ หรือว่าความคาดหวังที่ว่าจะปรับเนื้อปรับตัวกันได้เนี่ยมันมีน้อยมากๆ ไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรแล้ว ยิ่งคบยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เราสวยน้อยลง เรามีคุณค่าน้อยลง มันเป็นอารมณ์นั้นนะคะ ก็ต้องระวังอารมณ์ของฝ่ายหญิง หรือแม้กระทั่งฝ่ายชายด้วยจริงๆ Justice ก็ขึ้นนะคะ ต้องระวังอารมณ์กันมากเลยทั้งสองคนน่ะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่เติมเต็ม ไม่พอใจ มองคู่อื่นมากเกินไปไหม มองคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า แล้วมาต้องการกันมากขึ้น แล้วกลายเป็นทะเลาะกันหรือเปล่า แล้วพอมันมีอารมณ์เข้ามามากๆ มันอาจจะมีการแบบหุนหันพลันแล่น พูดบอกเลิกไปโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ อันเนี้ยคือช่วงต้นปากเลย แซ่บเลยนะคะ คือ พริกหลายเม็ดเลย แต่จริงๆส้มว่ายังตัดกันไม่ขาด มันเป็นผงชูรสในเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ พอมาในช่วงครึ่งปักหลังนะคะ เป็นในช่วงประมาณวันที่ 10 วันที่8ถึง10เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ เอาคุยกันได้จ้ะ <laughs> ลงตัวอยู่นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการที่แบบว่าคุยกันถึงในเรื่องของผลประโยชน์นะ ถึงในเรื่องของการที่ให้ของกัน ต่างฝ่ายต่างให้ของช่วยกันทำงาน ช่วยกันปรึกษาหารือ หรือบางคู่จริงๆมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานกันด้วยนะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะวางแผนวางแผนนะ กันในเรื่องของการแต่งงานด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอเค เข้าใจใช่ไหมว่ามันมีเรื่องเถียงกันบ้าง ไม่พอใจกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นจ้านะคะ เพราะฉะนั้นแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องแสดงความยินดีด้วยค่ะ ในเรื่องของการมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆ ในความรักมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ในบางคู่นะคะ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การที่มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้ อันเนี้ยก็ต้องระวัง เพราะว่ามันค่อนข้างจะตัดขาดกันยากอยู่นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ ตัดขาดกันยาก แต่ว่าบางทีมันมีเรื่องของการช่วยเหลือกัน การพึ่งพากัน นะคะ ที่มันยังไปกันได้อยู่ ก็ต้องอาศัยการฝืนมากๆนะ ถ้าจะออกมานะคะ ในช่วงปลายปักเนี่ยนะคะ มันจะดีอยู่ช่วงหนึ่งอย่างที่บอกเนาะ ช่วงนี้นะคะ มันจะดีอยู่นะคะ หลังจากนั้นจะมีคนเริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จะมีคนเริ่มเปลี่ยนไป มี King of Cups เกิดขึ้นนะคะ มีคนที่ค่อนข้างมีความอ่อนไหวในตัวเองมากนะคะ มีความใจกว้าง ใครเข้ามาก็ทำดีหมด แล้วกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะ ก็มีการพิจารณาแอบพิจารณาคนใหม่ๆด้วย ส้มต้องพูดตามไพ่นะคะ เพื่อให้มีการระมัดระวังกันนะคะ ในบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ในเรื่องของความทะเลถลาย ดื่มบ่อย ดื่มเยอะนะคะ ดื่มเยอะนะคะ จนบางทีขาดสติ หรือว่าทำให้ ไปหมกมุ่นกับในเรื่องที่ไม่ดีนะคะคือดื่มเยอะแล้วกลายเป็นว่าอาจจะไปเล่นการพนันหรือว่าอะไรมันมีไพ่ The Devil นะคะอันนี้อาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้ดื่มหนักดื่มเยอะนะคะกลายเป็นว่าเพื่อนชวนไปนั่นไปนู่นไปนี่เล่นการพนันนู่นนั่นนี่แล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้นะคะในช่วงปลายปัก บางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องผู้หญิงเลยนะดื่มเยอะหรือว่าเปลี่ยนไปหรือบางคนไม่ได้ดื่มแต่เป็นความอ่อนไหวในอารมณ์มีคนเข้ามาก็เอาหมด นะคะ เนี่ยมีคนเข้ามาก็แบบ แบดบอยเลยแหละพูดง่ายๆนะคะระงับอารมณ์กิเลสในตัวเองไม่ได้โทสะโมหะ โลภะมาครบเลยนะคะในเรื่องของความรักนะคะมันโลภะเนี่ยใช่ความโลภค่ะความโลภในเรื่องของความรักก็คือความไม่พอค่ะนะคะบางคนอาจจะบอกเอาโลภะมันเรื่องของการเงินไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะคะมันได้หมดเลยนะคะมันก็คือการเป็นเรื่องของการเงินได้ด้วยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความรักได้ด้วยมันคือความไม่พอนะคะที่ต้องการอยากจะมี คนเพิ่มในความสัมพันธ์นะคะเอาความอ่อนไหวของใจตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้หนักแน่นพอนะคะเพราะฉะนั้นต้อง เอายังไงดีอะส้มจะบอกว่ายังไงดีก็ทำใจเพราะว่าส้มเห็นในไพ่ว่าในหลายๆคู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดเลยนะคะ มันอย่างที่บอกค่ะคุณอาจจะยินดีและพอใจที่ยังอยู่กับคนรักแบบนี้อยู่นะคะ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบรู้ว่าเขาร้ายแหละแต่เราก็อาจจะร้ายไม่แพ้เขานะก็โอเคก็ยังอยู่กันได้อยู่ยังทนได้อยู่เป็นอารมณ์นี้เลยนะคะมันเป็นอารมณ์ toxic มากเลยนะ The Devil เนี่ยเป็นอารมณ์ toxic แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันบางทีไม่รู้ว่าตัวเองออกมาจากเขาไม่ได้เพราะอะไรด้วยนะ แต่ก็ยังต้องอยู่เป็นอารมณ์ความหลงอะค่ะ ถ้าให้ส้มพูดจริงๆมันเป็นอารมณ์ความหลงกันแบบ เป็นอารมณ์ยึดติดทางด้านจิตใจเป็นอารมณ์ความหลง ในเรื่องที่ บางคนมีอะไรกันแล้วนะเป็นในเรื่องของบนเตียงเลยเป็นในเรื่องของความหลงไหลในเรื่องบนเตียงเลยแต่สำหรับคนบางคนที่บางคู่ที่แบบเอ้ยยังไม่ได้มีอะไรกันแต่ทำไมรู้สึกหลงเขาได้มากขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคนคนนี้ที่เป็น The Devil เนี่ยเขามี damage แรงคือหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกอยากได้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์รุนแรงมากในตัวเองตั้งแต่เกิดเป็นคนแบบนั้นเลยมันเลยทำให้เราแบบยังไม่ได้แต่เราอยากได้มากเป็นอารมณ์นั้นนะคะ ต้องระวังอารมณ์อยากได้อะ <laughs> ต้องระงับให้ได้นะคะในช่วงปักนี้มาดูผู้ที่มีอิทธิพลค่ะ นะคะขึ้นไพ่นะคะ The Magician นะคะอันนี้คือชาววันพุธขึ้นมานะคะ The Magician นะคะเขาฉลาดมากเลยนะคะชาววันพุธเนี่ยนะคะเขารักอิสระในช่วงนี้เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้สนใจเรามากนะ ก็คือเราอยากได้อะไรก็คุยกับเขาแล้วเขาอาจจะแบบว่ามีงานเยอะนะ มีงานเยอะนะก็กระชับความสัมพันธ์แหละก็รักแหละแต่ว่าบางช่วงที่มีงานเยอะอะก็อย่าบังคับมากได้ไหมนะคะแล้วบางทีเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รู้ดีว่าเขาควรจะควบคุมหรือว่าพูดกับคุณยังไงให้คุณยอมเขาด้วยนะเพราะเขาฉลาดมากจริงๆนะคะคนนี้ต้องยอมเลย ควบคุมความรักได้ดีมากควบคุมคนรักได้ดีมากโดยที่ไม่ต้องบังคับเลยเพราะเขาฉลาดนะคะ Temperance นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือชาวธนูเนาะ ชาวธนูนะคะ ชาวธนูจะพูดกับคุณดีๆค่ะ บางทีคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งนะคะ แต่เวลาที่มีปัญหากันเขาจะพูดกับคุณดีมาก เป็นคนใจกว้าง พูดกับคุณดี อารมณ์อร่วยดีค่ะนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวไหม <laughs> นะคะ อาจจะมีความลังเลในความสัมพันธ์อยู่บ้าง แม้ว่าเขาจะบอกหรือว่าไม่บอกคุณก็ตาม The Emperor นะคะ อันนี้ก็คือชาวเมษค่ะ ชาวเมษ ลัคนาเมษ ราศีเมษนะคะ คนคนนี้นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองมีอีโก้ค่อนข้างสูงมากนะคะ เขาแลยอมคุณนะ เขาเหมือนจะยอมคุณนะคะ แต่ว่าในบางครั้งบางคราที่เขารู้สึกว่าเขายอมคุณมามากแล้ว นะคะ แล้วถ้า คุณแบบ คือเขาได้พยายามแล้ว นะคะ ที่จะใจเย็นใจเย็นกับคุณ อารมณ์อร่วยกับคุณมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมลง เดี๋ยวจะได้เห็นธาตุแท้เขานะคะ ว่าเขาก็ดีได้ร้ายเป็นนะ เป็นอารมณ์นี้นะคะ โอเค มาดูกัน รวมกัน 3 ใบ ถ้าไม่มีธาตุคนของคุณขึ้นมาดูรวมกันตรงนี้เลยค่ะนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่า เขาฉลาดมากเลย นะคะ คนรักของชาวมีนเนี่ย เขาฉลาด ฉลาดในเรื่องของเทคนิคในเรื่องชีวิตความรักมากเลยนะคะ เขารู้ว่าควรทำยังไงเวลาที่คุณโมโหเขาอะนะคะ เขาอลุ่มอล่วยมากเลยนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้มีใครหรอกนะคะ แต่เขาพยายาม เขาก็เป็นคนที่อย่างที่บอกว่าดีได้ร้ายเป็นนะ ถ้าคุณร้ายกับเขามากๆเนี่ย แล้วเขาอลุ่มอล่วยแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่ยอมพูดดีๆกับเขาเลยเนี่ย ยังเอาแต่ใจอยู่ล่ำไปเนี่ย เขาไม่ยอมแล้วนะ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณเห็นว่าเขาร้ายได้นะ อันเนี้ยต้องระวัง นะคะ ระวังการทำคืนใส่กัน นะคะ ระวังการที่ไม่ยอมกันเลย เพราะว่าเขาได้พยายามแล้ว ส้มเห็นว่าคนคนนี้เขาพยายามนะ ที่จะพยายามบอกกับคุณว่า เราควรที่จะคุยกันดีๆไหม เวลาที่คุณโมโห เพราะฉะนั้น คุยกันดีๆดีกว่า นะคะ อย่าให้เขาร้ายใส่คุณเลย เพราะว่า เวลาเขาร้ายคือเขาร้ายจริงๆนะ <laughs> นะคะ คุณอาจจะชอบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เวลาเขาร้ายแล้วคุณอาจจะชอบไหมนะคะ มันปลุกความร้ายๆในตัวเขามาเหมือนกันนะ บางทีถ้าเกิดว่าคุณไม่ฟังเขาเนี่ยนะคะ โอเค โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นในเลเวลที่แบบไม่โอเคเลยนะคะ คนนี้รักอิสระมากนะคะ แล้วก็ยังไม่อยาก ที่จะลงหลักปักฐานกับใคร ตัวเขาเองอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นเจ้าป่าเนาะนะคะ เขาเหมือนเป็นเจ้าป่าเห็นสิงโตไหมคะ เขารู้สึกว่าลึกๆแล้วเนี่ย เขาสามารถมีคู่ครองกี่คนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขามีเงิน เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาสามารถควบคุมได้ แล้วลึกๆในตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวในใจด้วยนะคะ ก็ดูกันค่ะว่าเป็นเวลไหนนะคะของคุณเนาะ มาดูคนโสดจ้า คนโสดชาวมีนนะคะ คนโสดชาวมีน Strength คนโสดชาวมีนเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ อาจจะเจอความรักที่ไม่โอเคมาเลยแหละแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าจะมีใครมาชอบ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณไม่ได้มองตัวเองว่าสวยว่าหล่อ ทั้งๆที่คนอื่นอาจจะรู้สึกกับคุณค่อนข้างมาก หรือชอบคุณเข้ามาชอบคุณ อาจจะมีคนที่แลดูมีเงินมากๆเลยนะคะ แลดูมีครบทุกอย่าง แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สม่ำเสมอในความสัมพันธ์นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบแลดูใจกว้าง แต่ว่าเขาอาจจะใจกว้างกับคนอื่นด้วยไหม ระวังคนที่เข้ามาในช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่แลดูสำเร็จรูปหรือเป็นคนที่แบบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมากๆ อย่าใช้การเลือกที่ใช้การมองแค่ว่าเขามีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะ เข้าใจค่ะทุกคนต้องหาความมั่นคงหรือว่าไม่อยากให้ใครมาทำให้เราลำบากเนาะ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าเขาอะโสดจริงหรือเปล่านะคะ ดูด้วยนะคะ บางทีเหมือนคุณมีความอยากมากๆเลยในช่วงนี้ อยากที่จะมีคู่ครองนะคะ บางทีเจอคนที่แลดูเหมือนรู้สึกว่าอยากได้อะคนเนี้ย อยากได้ไวๆ ใจเย็นๆค่ะนะคะ เพราะไม่รู้เลยยิ่ง damage แรง ยิ่งทำให้เรารู้สึกดีกับเขามากๆเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้ ต้องระวังนะคะ เป็นน้ำผึ้งอาบยาพิษอะ ระวังให้ดีเลยนะคะ มันจะเข้ามาในระบบของในความรู้สึกที่แบบเป็น toxic อะ เป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยอยากได้มากๆเลยอะ ยอมทุกข์เลยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเชียว นะคะ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ มาดูการวางตัวค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คนโสดเนี่ย The Magician เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่ทำเหมือนกับว่าอยู่ได้แล้ว แต่เขาก็ยังแบบ แอบรอคุณอยู่ลึกลึกๆมากเลย Temperance เนี่ยนะคะ ชาวธนูอาจจะมีการกลับมาคุยกับคุณ หรือว่าคิดที่จะอยากกลับมาคุยกับคุณก็ได้นะ ยังลังเลอยู่ว่าจะกลับไม่กลับดี The Emperor นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวเมษนะคะ ที่อาจจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เลยก็ได้ อาจจะเป็นคนไกล คนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่แลดูหัวโบราณ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ ขอวิธีการวางตัวให้กับชาวมีนหน่อยค่ะ Nine of Wands นะคะ บางทีคุณต้องกล้าหาญนะคะ ไพ่บอกว่า ไพ่Nine of Wands ในนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนของเซตอื่นๆนะคะ คือ บางทีคุณเจอความรักที่มันเจ็บปวดแล้วบางทีก็อยากจะพัก เนาะนะคะ ไม่เป็นไร พักอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้ แต่อยากให้เชิดหน้าอยู่กับตัวเอง เหมือนกับ ให้คุณค่าตัวเองเยอะๆนะคะ ในบางความสัมพันธ์ ถ้ามันกลับมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะคะ บางความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า ไพ่ใบนี้มันเหมือนไพ่ Oracle ใบหนึ่งนะที่เหมือนกับว่าให้คุณอะเชิดหน้ารักษาคุณค่าในตัวเองอะค่ะ นะคะไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือว่าเป็นโสดยิ่งเป็นคนโสดยิ่งต้องรักษาคุณค่าอย่าไปให้คุณค่าหรืออย่ายอมกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้มากๆเพราะว่ามันจะทำให้คุณถือไพ่ ทำให้เขาถือไพ่เหนือกว่าคุณทำให้คุณถือไพ่ต่ำกว่าเขาอะมันจะกลายเป็นว่าเขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องเชิดหน้ารักษาคุณค่าในตัวคุณไว้นะคะรักตัวเองเยอะๆแล้วก็สำหรับคนมีคู่เนี่ยนะคะ คือส้มไม่ได้ไม่ให้ยอมกันนะคะแต่ว่าคนมีคู่อะจริงๆอะคุณอาจจะมีคนดีๆคุณอาจจะมีคนดีๆนะคนมีคู่นี่อีกความหมายหนึ่งเลยนะคะคนมีคู่เนี่ยให้คุณรักตัวเองเยอะๆก็จริงนะคะแต่ว่าเห็นกองทัพข้างล่างไหมเล็กๆเนี่ยคุณอาจจะมีคนดีๆอยู่ในชีวิตแล้วคนที่คุณเหวี่ยงๆอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาอาจจะดีกับคุณนะดีกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคุณไปมองอะไร เหมือนคุณไปมอง คู่อื่นคนอื่น ที่คุณคิดว่าจะดีกว่าคนนี้ทั้งๆที่คนนี้ดีกับคุณมากแล้วเขาพยายามอลุ่มอล่วยพยายามดีกับคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นรักษาสิ่งที่คุณมีไว้นะถ้าคุณไปหาพยายามที่จะหาอะไรที่มันดีกว่าสุดท้ายแล้วคุณอาจจะคว้าก้อนกรวดมาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น รักษาคนที่พยายามจะรักษาคุณไว้ในตอนนี้เพราะว่าถ้าคุณไม่รักษาแล้วทำซ้ำๆกับเขาในแง่นิสัยที่ไม่ดีนะมันอาจจะทำให้ผลสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็มีขีดจำกัด เขาอาจจะ ทนมามากแล้วแล้วเขาอาจจะไม่ทนคุณต่อก็ได้นะอันนี้อย่าชะล่าใจเนาะนะคะ โอเคมาดูไพ่แนะนำกันนะคะสำหรับชาวมีนนะ ขอ3ใบนะคะไพ่แนะนำในเชิงบวกนะคะในการวางตัวสำหรับชาวมีนค่ะ ขอ3ใบ โอเค โอเคค่ะ คุณน่ะคือผู้ถูกเลือกนะคะเนี่ย นะ Chosen นะคะ คุณน่ะเป็นบุคคลที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะบางทีคุณอาจจะมีดีมากกว่าคนอื่น แล้วคนที่คุณเลือกมาน่ะดีกว่าคนอื่นด้วย นะคะคนที่คุณเลือกมาน่ะนะ เป็นคนที่ดีกว่าคนอื่นตัวคุณเองเป็นคนพิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุณเลือกใครคุณ ส้มว่าคุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเองว่าคุณก็ต้องเลือกคนที่ดีมาเหมือนกันนะคะการเลือกของคุณมันก็จะต้องดีถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนพิเศษแล้วก็เป็นคนดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ย รักษาอย่างที่บอกรักษาคุณค่าในตัวเองด้วยสำหรับคนโสดนะคะอย่าให้ใครมาลดคุณค่าคุณคุณคือคนพิเศษอ่ะ สำหรับ คนมีคู่เนี่ยนะคะขอให้คุณรักในสิ่งที่คุณเลือก เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบแตกต่างจากคนอื่นเป็นคนที่มีอะไรอะไรมากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยคนที่คุณเลือกมาก็ต้องเป็นคนดีสิแล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่พอใจ นะคะอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องตอบตัวเองนะจ๊ะ Self fulfilling prophecy นะคะ คุณคือนักพยากรณ์ที่ดีที่สุด ที่จะกำหนดชีวิตตัวคุณเองได้ หมอดูไหนก็ไม่สามารถกำหนดชีวิตคุณได้นะคะ ได้แต่เพียงบอกอนาคตจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะไพ่ยิปซีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันเกิดมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันใช้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเป็นตัวที่จะบอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เหมือนการตั้งสมมติฐาน เป็นปัจจัยที่นำมาจากปัจจุบันนะคะเป็นหลัก แต่ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆกับคุณในอนาคตนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงการกระทำ นะคะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณเชื่อ นะคะส้มถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันขึ้นว่ามันจะไม่โอเคอ่ะคุณไปปรับปรุงการกระทำได้ คุณเอาคำแนะนำของส้มอ่ะไปเปลี่ยนได้ คนเราเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ด้วยมือคุณสามารถทะลุไพ่ได้เลย เอาไปปรับเปลี่ยนได้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะ คุณกำหนดชีวิตความรักของคุณได้เองนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่ถ้าเห็นว่ามันไม่ดีนะคะ celebration นะคะ แล้วมันจะมีความสุขนะคะ จริงๆเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ในช่วงปักนี้อย่างที่บอกว่ามีหลายๆคู่ที่ตกลงแต่งงานกันนะ ขอแสดงความยินดีด้วย มีงานเฉลิมฉลองนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีค่ะ กับสิ่งที่คุณได้รับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีหลายๆคนที่อิจฉาคุณอยู่ก็ได้ นะคะ อย่าไปมองคนที่ เหนือกว่าเรา เขาอาจจะไม่ได้อยู่ลู่เดียวกับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้ คนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉา หรือคนที่ดีมากกว่าคนอื่น จริงๆ คือคนที่ รู้จัก มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี นะคะ ส้มฝากประโยคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน นะคะ ขอบคุณชาวมีนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่ดีๆ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ